สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ กับช่องคุยกันเรื่องดวงชะตาผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะครับว่าเหตุใดดวงตัวเราทำไมยังไม่มีโชคมีลาภสักที ติดขัดอะไรทำไมไปฟังแต่ละคลิปแต่ละสำนักแต่ละราศีบอกว่าดวงจะดีจะดี แต่ทำไมไม่ดีสักที ว่าจะมีโชคก็คลาดเคลื่อนเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ว่าจะได้เงินตรงนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้เลย เพราะอะไรคลิปนี้อาจจะเป็นแนวทางคำตอบให้กับท่านที่ชอบสนใจในคำพยากรณ์หรือดวงชะตานะครับ ผมจะใช้หลักของไพ่พยากรณ์แห่งไพ่ยิปซีนะครับ มาพยากรณ์นะว่าดวงตัวเราเนี่ยติดขัดอะไร ผมจะมีตำแหน่งของไพ่พยากรณ์อยู่สามกองนะครับ A คือแทนลำดับที่หนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าถ้า ดวงตัวของข้าพเจ้าติดขัดอะไร ก็ขอให้ชี้แนะขึ้นมาในตำแหน่งของไพ่ในสิ่งที่ตัวของท่านเลือกนะครับ ตั้งจิตนะว่าทำไมมันติดขัดติดขัดจังเลยไหนบอกว่าดวงจะดีดวงจะดีดวงจะมีโชคเนี่ย ไม่เห็นมีโชคสักทีเพราะอะไร คำว่าดวงชะตาเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นเป็นคำพยากรณ์นะครับ หลายๆท่านอาจจะมีความสนใจอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมแค่ไพ่พยากรณ์ไพ่เสียงทายแต่ทำไมมันออกมาตรงกับ สิ่งที่เราติดขัดหรือสามารถชี้แนะบอกกล่าวอะไรออกมาได้ศาสตร์ของไพ่ยิปซีนี่ของชาวยิปซีซึ่งมีประวัติความเป็นมามามากกว่าพันปีแล้วทำไม ใครหยิบจับไพ่ที่เป็นความโชคดีเงินทองก็ออกมาเป็นความโชคดีเงินทองแต่ทำไมใครหยิบจับออกมาสิ่งที่ไม่ดีทำไมพลังงานของไพ่ที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นได้นะครับ <coughs> อ่ะแล้วทีนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยในช่องคุยกันเรื่องดวงชะตานะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับทุกๆท่านนะ แล้วก็เลือกไพ่พยากรณ์นะครับว่าเราจะเลือกกองที่หนึ่ง สอง สามให้เลือกได้แค่ หนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วผมก็จะมาพยากรณ์ในในดวงชะตาของท่านที่เลือกไพ่แต่ละกองว่า ติดขัดอะไร มีอะไรอยากจะบอกดวงชะตาไพ่สื่อสาร อยากจะมีคำทำนายอะไรต่างๆ ก็จะทำนายขึ้นมาในไพ่พยากรณ์นี้นะครับ สำหรับนะครับอ่ะตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะ ท่านที่เลือกไพ่ตำแหน่งกองที่หนึ่ง มาดูกันนะครับว่าดวงตัวชะตาของท่านเนี่ยติดขัดอะไร <coughs> ทำไมโชคว่าจะดีจะดีหลายสำนักว่าจะดี เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะ ท่านติดขัดเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นศาสนาพุทธเราก็เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล ครูบาอาจารย์บางท่านมีครูบาอาจารย์ นับถือแต่ละท่านแต่ละองค์แล้วเราก็ ติดค้างติดขัดอะไรอยู่ไหม เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วดูไพ่บริวารอีกใบที่สองนะครับ สิบดาบความตาย ความตายก็คือความว่างเปล่าก็ได้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกบกับตำแหน่งของไพ่สิบดาบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความว่างเปล่า สิ่งที่เราทำไปนี่อาจจะยัง ไม่ได้ผลสำเร็จเต็มที่นะครับ อาจจะเป็นหรืออีกในเนื้อคือ ความเป็นความตายนี่ก็คือให้ไปทำบุญให้กับญาติบรรพบุรุษที่ล่วงลับสูญเสียก็ได้ ให้ความตายรอคอยบุญกุศลก็ได้ ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของทำไมติดขัดอยู่ เพราะว่ามีจิตวิญญาณ judgment ก็คือจิตวิญญาณนะครับ จิตวิญญาณของคนตายของคนญาติเราที่สูญเสียคนใกล้ตัวก็ได้ ที่รอคอยบุญกุศลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านใดที่เลือกไพ่ตำแหน่งกองที่หนึ่งว่า ดวงตัวเราทำไมติดขัดโชคลาภไม่มี ผมก็จะพยากรณ์ทำนายออกมานะครับว่า ก็เพราะว่าดวงชะตาของท่านมีบางสิ่งบางอย่าง มีจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยบุญกุศล จากตัวเราอยู่ ให้ไปทำบุญ ทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าตามหลักศาสนาของแต่แต่ละศาสนาบุญบุญก็คือความดีนะครับ เราก็ไปทำบุญทำกุศลแผ่เมตตาทำสังฆทานอะไรก็ได้ ให้กับจิตวิญญาณแม้กระทั่งบุญอย่างง่ายนะครับ ก็คือการทำสมาธิ ถ้าทำสมาธิในขณะที่จิตเรานิ่ง แล้วก็ด้วยความเมตตาเราก็ระลึกถึงบุญกุศลต่างๆที่เราเคยสร้าง บำเพ็ญเพียรมาระลึกบุญทั้งหลาย ให้กับที่เราสร้างมานะครับ บุญต่างๆนะ อุทิศให้แก่ญาติบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ได้รับบุญกุศลจากข้าพเจ้าที่ได้ไปใส่บาตรทำบุญทำสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลาอะไรต่างๆอานิสงส์ผลบุญต่างๆเหล่านั้น ให้เงินขนมอ่าเด็ก ให้อะไรต่างๆที่เป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ แล้วก็ทรัพย์ปัจจัยต่างๆที่เราได้มาก็ได้มาจาก เรียกว่าความสุจริต ขอบุญทั้งหลายเหล่านั้น บุญจากการสละ อ่าถ้าไม่เกี่ยวกับทรัพย์ปัจจัยก็คือเราสละกายเราไปทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมก็ได้นะครับ ก็อธิษฐานบุญทั้งหลายเหล่านั้น ให้ สื่อถึงจิตวิญญาณแม้กระทั่งตัวนี้นะครับ บางคนบอกว่าทำอยู่เรื่อยๆแต่ทำไมเวลาไปเสี่ยงทายดูดวงมาก็ชอบจะขึ้นใบนี้ ถ้าบางท่านทำบุญเยอะแผ่เมตตาเยอะ ถ้าอุปมาง่ายๆก็เปรียบเหมือนตัวเราเปรียบเหมือนหลอดไฟนะครับ ที่มีแสงบุญอยู่ สิ่งที่เป็นจิตวิญญาณหรือสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนที่เขายังรอคอยบุญกุศลอยู่พอเขาเห็นแสงบุญกับตัวเรา เขาก็ย่อมมาติดตามเหมือนเหมือนตัวแมลงที่มาตอมที่บินมาตอมหลอดไฟที่มีแสงสว่าง ฉันใดฉันนั้นนะครับ ถ้าเรามีบุญกุศลเยอะ สิ่งที่เขารอคอยบุญเขาอาจจะมาตามเราว่าขอส่วนบุญจากเราก็ได้ นะครับ นอกนั้นก็คืออาจจะเป็นญาติพี่น้องถ้าถัดออกไปหน่อยก็เป็นเกี่ยวกับจิตวิญญาณเราเราก็แผ่ให้สรรพสัตว์โลกเราก็ยิ่งร้อนวุ่นวายเห็นไหมมีนิดเดียวก็ฆ่ารันฟันแทงกันจิตวิญญาณที่ยังรอคอยส่วนบุญ การทำสงครามอะไรต่างๆสรรพสัตว์น้อยใหญ่ภัยภัยพิบัติในโลกมนุษย์อีก เราก็แผ่ออกไปให้เรียกว่ากำหนดจิตแผ่บุญทั้งหลายเหล่านั้น การแผ่เมตตานะครับครูบาอาจารย์ที่ท่าน เทศสอนไว้ก็เหมือนว่าเราจุดเทียนเล่มหนึ่งแล้วก็แผ่ไปอีกแต่ละคนก็เหมือนเขาก็ได้รับส่วนบุญเราเทียนแต่ละเล่มก็ต่อต่อต่อไปยิ่งมีแสงสว่างการแผ่เมตตาไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งให้ยิ่งได้นะครับบุญที่เกิดจากกายวาจาใจแล้วนะครับท่านใดที่เลือกกองที่หนึ่งนะผมก็ทำนายว่าให้ที่มันติดขัดอยู่ติดขัดอยู่เพราะว่ามีจิตวิญญาณมี อ่าเรียกว่าสิ่งที่รอคอยอยู่ที่รอคอยส่วนบุญกุศลจากเราอยู่นะครับ ไปลองทำดูนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะการทำความดีก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแม้จะเป็นเพียงไพ่พยากรณ์ที่ชี้แนะมาว่าเราเลือกกองที่หนึ่งนะและออกมาอย่างนี้แล้วถ้าเราทำดีมันไม่ได้ดีกับใครหรอกก็ได้ดีที่ตัวเราความดีเกิดจากใจนะครับถ้าเราเจตนาดีเราคิดดีเราคิดเป็นบุญกุศลบุญก็เริ่มเกิดจากใจพอเราคิดเสร็จปุ๊บ เราก็เอ่ยออกมาแม้ทั้งแผ่เมตตาออกมาเป็นเสียงก็ได้ในบทสวดมนต์ต่างๆที่เราบทสวดเมตตา เราเราแผ่เมตตาตามบทสวดมนต์ถ้าเราน้อมใจไปที่ความหมายอะไรต่างๆแล้วก็แผ่เมตตาให้กับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ย่อมเกิดผลทุกอย่างที่ทำด้วยพร้อมด้วยกายวาจาใจเนี่ย บุญก็ย่อมสำเร็จนะครับมาดูกันนะครับว่าท่านที่เลือก ตำแหน่งที่สอง นี้ เราติดขัดอะไรทำไมยังไม่มีโชคมีลาภสักทีไหนว่าดวงจะดีกองที่สองนะครับ นักพรตนักบวช การปฏิบัติธรรม The Hermit อ่าถ้าตีตำแหน่งนี้หลายๆท่านที่ติดขัดอยู่เนี่ยผมแนะนำว่า ให้ ปฏิบัติธรรมนะถือศีลปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราส่วนมากเราก็จะนึกถึงการไปใส่ชุดขาว อยู่วัดอะไรต่างๆก็ได้แต่ในนี้การปฏิบัติธรรมที่สำคัญก็คือ การปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิตนะครับจิตเรา จิตกับใจนี่ถ้าถ้าพูดตามหลักศาสนาลึกๆลงไปหน่อย ถ้าใจเราหมายถึงหัวใจหัวใจนั่นคืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ แต่ใจในตามหลักพุทธศาสนาใจนี่ก็คือการรับรู้ภาวะของสิ่งที่เรารับรู้เหมือนเรา อ่าได้รับสิ่งกระทบมาไม่ดีใจเราก็ไม่ดี เมื่อเจอสิ่งดีใจเราก็ดีใจดีใจร้ายก็ขึ้นอยู่กับภาวะอารมณ์ส่วนจิตนั่นคือตัวรับรู้ของเรื่องราวต่างๆแล้วมาส่งผลให้ใจเราเศร้าหมองอะไรต่างๆการฝึกปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจเรานะครับเราไปเราตั้งใจที่จะปฏิบัติกายนอกเนี่ยใส่เสื้อผ้าอะไรก็ตามแต่เราจะอยู่ที่ทำงานอยู่บ้านค้าขายอะไรอยู่ถ้าเราตั้งใจว่าอ่ะเราจะปฏิบัติธรรมนะเรื่องอะไร อ่าเรื่องความอดทนอดกลั้นนะฝึกขันติความอดทนอดกลั้นใครจะด่าใครจะว่าอะไรเราก็จะไม่พูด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  ถ้าตามหลักศาสนานะครับถ้าเหมือนการบำเพ็ญขันติบารมีเนี่ยถ้าผม อ่าจำถ้าถ้าจำไม่ถูกก็ต้องขอโทษนะครับถ้าใครอ่าพอนี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะอย่างเหมือนพระเจ้าสิบชาติชาติสิบชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ย ใน ในชาติหนึ่งที่เป็นพระเตมีใบ้หรือเปล่าพระเตมีใบ้นี้ ก็คือเป็นลูกกษัตริย์แล้วทีนี้ บุญบารมีมากมายถ้าบอกว่าถ้า ถ้าอยู่ต่อไปในในเป็นของลูกกษัตริย์ก็ต้องเป็น อ่าก็ย่อมก็ย่อมเป็นกษัตริย์แล้วต้องมีการลบลาฆ่าฟันไป เรียกว่าไปขยายอาณาเขตก็จะทำให้เกิดบาปกรรมเวรกรรมพระเตมีใบ้ก็เลยทำตัวเป็นเป็นคนใบ้เป็นคนใบ้แล้วก็มีการทำนายว่าเป็นกาลกีนีบ้านกาลเมืองทีนี้โหรก็ให้เอาไปทิ้งที่ป่าพอทิ้งที่ป่าเสร็จ ขณะที่ทหารกลับจะกลับวัง ถ้าพระเตมีใบ้ก็บอกว่าฉันไม่ได้ใบ้นะฉันอยากจะบำเพ็ญอะไรต่างๆอันนั้นคือก็คือการสร้างขันติบารมีบุญนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าทุกวันพระอาจจะ ถือศีลกินเจก็ได้ประเด็นหลักในไพ่ใบนี้คือให้การปฏิบัติธรรมการสงบสำรวมนะครับบำเพ็ญบุญนะบางทีเหมือนอย่างโบราณว่านี่โลภมากลาภหายเราคิดนั่นคิดนี่ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อย นะครับใบที่สอง Devil นี่คือไพ่คู่เวรคู่กรรมนะครับ ถ้าใครเลือกได้ไพ่ใบนี้นะ ผมจะทำนายเลยนะครับว่าให้เราปฏิบัติธรรมหรือแผ่เมตตา เราอาจจะมีคู่กรรมคู่เวรอยู่ในตำแหน่งนี้คือไพ่ Devil คือไพ่ปีศาจเราอาจจะมีคู่กรรมคู่เวรกับคู่รักเก่าที่เขาจองเวรจองกรรมเราอยู่ก็ได้ เขาก็เลยแช่งเวรเขาเลยอธิคำว่าสาปแช่งเวรก็คือการอธิษฐานในสิ่งที่ไม่ดี การรู้สึกออกมาในสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ปรารถนาให้เราติดขัด เหตุที่เราทิ้งเข้าไปเขาจองเวรจองกรรม ภาษาของทางศาสนาหรือทางพุทธศาสนาก็ใช้ว่าจองเวรจองกรรมก็คือการที่เราคิดอาฆาตมาตร้าย ไม่ให้เขามีความสุขความเจริญ ก็ได้ นั่นละใบนี้ก็คือทำไมเราติดขัด ใบนี้คือไพ่แปดถ้วยนะครับ สังเกตดูนะ ตำแหน่งของตัวบุคคลเนี่ยเดินหันหลัง ถ้วยทองตั้งอยู่ เดินหันหลัง โชคก็ยังไม่มี ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเบิกโชคหรือมีโชคนะครับ ตามดวงชะตาราศีแต่ละท่านแต่ละวันเนี่ยบอกว่าจะมีโชคแต่ทำไมเฉพาะตัวเราทำไมโชคไม่มี ก็เพราะว่าคำตอบที่ท่านเลือกในตำแหน่งของกองที่สองนะ ถ้าท่านใดเลือกในตำแหน่งไพ่คำตอบของท่านในกองที่สองนี้ ให้เร่งบำเพ็ญบุญปฏิบัติธรรม ถ้าใครมีคู่กรณีมีคู่รักที่เลิกลาพาจากร้างรากันมาที่ไม่ค่อยงดงาม เราก็ติดวิบากกรรมดาวคู่รัก เวลาทำบุญทำกุศลปฏิบัติธรรม อะไรต่างๆ เราก็ระลึกบุญขออโหสิกรรมนะ ขอปลดปล่อยเรานะ ขออย่าจองเวรจองกรรม ถ้าเราผิดเราก็บอกว่าเราเราสำนึกผิดแล้ว แล้วที่เราทำมานี่ก็ด้วยความที่เป็นเรื่องของความไม่รู้ทำให้เขาต้องอกหักผิดหวังอะไรต่างๆก็ได้นะครับ แล้วทำให้พลังงานนั้นมาทำให้ดวงเราจะดีก็ไม่ดี มันก็เลยทำให้เราติดขัดติดขัดนะครับ อันนี้ปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเรามีหลักในการปฏิบัตินะ เราก็สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา การปฏิบัติธรรมนะครับ ไม่จำกัดการ ไม่จำกัดเวลา การปฏิบัติธรรมคือเอาหลักธรรมะมาปฏิบัตินะครับ ส่วนรูปแบบของการปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวหรือจะใส่ไอ้ไปบวชในใส่สมณชีพราหมณ์ห่มผ้าเหลืองอะไรต่างๆ อันนี้คือเป็นรูปแบบของการปฏิบัติธรรม จิตใจนะครับ กายและใจเนี่ยเป็นสิ่งที่แยกจากกันนะครับ บุญและบาปใดๆใจถึงก่อน ใจอยู่ที่ตัวเรา เราจะใส่ชุดอะไรก็ตามแต่อย่างถ้าเหมือนอย่างอ่าถ้าถ้าเหมือนทางประเทศจีนหน่อยก็คือพระหลานจี้กงก็เป็นผู้ที่มีการบำเพ็ญเรียกว่าเป็นพระอรหันต์แต่ก็ใส่เสื้อผ้าที่แตกต่างไปก็คือเจตนาท่านอาจจะสื่อสารว่าการใส่เสื้อผ้ารูปแบบไหนก็ตามแต่มันอยู่ที่ใจ ส่วนการปฏิบัติธรรมบางคนนะครับ บางท่านอาจจะ มองถึงจริตว่าจะต้องเรียบร้อยสงบเสงี่ยมอะไรต่างๆอันนั้นคือโดยส่วนมากก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่เป็นเรื่องของปัจจตัง ในพระไตรปิฎกพระสารีบุตรอดีตชาติก็เคยเกิดเป็นลิงมาก่อน ท่านเป็นผู้มีความรู้ปัญญามาก แต่เวลาท่านเดินเหินกระโดดโลดเต้นนั่นนี่นั่นก็เพราะว่าสัญญาเก่านะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าสภาวะข้างในเนี่ย เหมือนอย่างครูบาอาจารย์หลายๆท่าน บางท่านจริตชอบคนเรียบร้อย พอไปดูอุ้ยคนองค์นี้เรียบร้อย ปฏิบัติข้อวัดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้าย เอาทองคำไปสองสามร้อยล้านนั่นนี่โน่นอะไรก็เยอะแยะมากมาย เราต้องดูให้เห็นถึงเจตนานะครับ อันนั้นก็คือพูดยาวไปอีกนิดนึง ส่วนท่านใดที่เลือกตำแหน่งไพ่กองที่สามว่าเหตุใดตัวเราถึงติดขัด เรามาดูกันนะครับว่าไพ่สื่อสารพยากรณ์ออกมาอย่างไร การบำเพ็ญบุญนี่คือไพ่แม่ชีหรือไพ่นางฟ้านะครับ ขาวดำความดีความชั่ว การชั่งใจก็คือขึ้นมาเกี่ยวกับเรายังทำดีไม่ถึงก็ได้ สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเหมือนอย่างล่าสุดถ้าใครได้ดูข่าวเกี่ยวกับที่สหรัฐนะครับ มีการถูกแจ็คพอตลอตเตอรี่ หนึ่งจุดสาม พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งจุดสาม พันล้าน หนึ่งจุดสาม พันล้านนี่ถ้าคูณ สามสิบห้า สามสิบหก ดูก็ ก็หลายหมื่นล้านเลยแหละ สี่หมื่น กว่าล้านบาทไทย แต่คนคนนั้นนะครับที่ถูกก็คือเป็นคนสัญชาติลาว อ่า คนที่เชื้อชาติลาว เกิดที่ลาว แต่ได้สัญชาติอเมริกา เขาก็ป่วยเป็นมะเร็งนะ แต่เขาก็อธิษฐานว่าเขายังไม่ทำดีทำประโยชน์อะไรให้เลย เขา เขาอยากสร้างนั่นสร้างนี่ เขาอยากตอบแทนครอบครัว อยากให้ครอบครัวมีความสุข ก็คือเจตนาดี บุญกุศลอะไรต่างๆ ก็ทำให้เขาถูกแจ็คพอตลอตโต้ก็ได้ อย่างตัวนี้นะครับ หลายๆท่านบอกว่าถ้าถูกหวยมาน่าจะซื้อรถคันใหม่จะทำนั่นทำนี่ในสิ่งที่เป็นกิเลส เทวดาอาจจะยังไม่ถูกก็ได้ แต่ถ้าท่านบอกว่ามีหนี้สินเยอะมีภาระเยอะถ้าถูกมานะ หนี้ต่างๆที่ติดขัดอยู่ก็จะใช้ให้หมดเลย ขอให้ถูกขอบุญกุศล ถ้าบุญไม่เพียงพอ ก็ขอให้เบื้องบน อนุโมทนาเปิดทางให้ข้าพเจ้ามีโชคก่อน อย่างเหมือนสมเด็จโตนะครับ ถ้าเราไปขอพร ถ้าท่าน ท่าน ท่าน ท่านได้เขียนไว้เทศสอนว่า ถ้าบุญเราไม่พอเราไปเที่ยวอ้อนวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เท่ากับไปขอยืมบุญของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอได้มาเราก็ต้องชดใช้คืน ถ้าบุญเราไม่พอนะ แต่ถ้าใครบุญพอเต็มเปี่ยม ถึงเวลาก็ได้เองนะครับ อันนี้คือเราต้องชั่งใจดูว่าเราอยากได้โชคลาภเพื่อเป็นกิเลสส่วนตัวหรือเพื่อจะเอามาทำประโยชน์นะครับ อันนี้ก็คือการบำเพ็ญบุญการชั่งใจพิจารณานะครับ ไพ่ใบที่สองของท่านก็คือการขอพรท่านติดค้างหลายๆท่านที่ได้กองใบที่สามนี้นะผมดูแล้วว่าท่านอาจจะเคยมีโชคมีลาภมาก่อนแต่ท่านติดค้างเบื้องบนดูมูลคือหมาเห่าหอนพระจันทร์เนี่ย ท่านติดค้างเบื้องบนสัจจะวาจาได้พรมาแล้วได้บุญมาแล้วได้เงินมาแล้วมีโชคมาแล้ว แต่ก็ไม่เอาไปทำบุญเหมือนได้มาปุ๊บทำบุญคืน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ ติดค้างเบื้องบนนะครับหรือขอพรไว้ยังไม่สำเร็จต้องบำเพ็ญบุญต่อนะ ใบนี้คือเดชยมทูตคือความตายความวิบัติผมดูว่าท่านผิดสัจจะวาจากับเบื้องบนนะครับท่านใดที่ได้ไพ่กองนี้นะท่านอาจจะเคยมีโชคลาภมามีโชคลาภมา เบื้องบนเปิดทางให้แต่ท่านก็ผิดสัจจะวาจาเบื้องบนก็เลยปิดทางเดชยมทูตความตายวิบัติหายนะไม่ได้ดังใจ เป็นเกี่ยวกับคำพูดนะครับท่านใดที่เลือกไพ่กองที่สามนะสิ่งที่ท่านติดขัดทำไมดวงเราไม่ดีไม่มีโชคลาภเพราะว่า ผมทำนายว่าท่านเคยมีโชคมีลาภแต่ท่านผิดสัจจะวาจาให้การผิดสัจจะวาจาก็ต้องแก้ด้วยสัจจะวาจา เหมือนบางคนว่าถูกหวยมามีโชคมาถูกลอตเตอรี่มาจะปฏิบัติธรรมสักสามวันกินเจห้าวันสิบวันแต่ท่านทำไม่ได้ท่านผิดสัจจะนะ นะครับ อันนี้คือคลิปนี้เป็นคำตอบคร่าวๆนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังจะฟังเพื่อความเพลิดเพลินหรือจะเข้ามาและอธิษฐานตามแล้วก็ได้อ๋อมันก็เออใช่จริงๆนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พอเป็นแนวทางนะครับว่าดวงตัวดวงชะตาตัวเราเนี่ยติดขัดอะไรผมอธิษฐานแล้วก็สื่อสารจากไพ่ยิปซีหรือไพ่พยากรณ์นะครับเป็นคำพยากรณ์นะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกให้กำลังใจช่องนะครับคุยกันเรื่องดวงชะตากับผมโกโก้พ่อมดน้อยด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ